จังหวัดเพชรบุรีมีชื่อเสียงในฐานะแหล่งผลิตน้ำตาล เป็นเมืองเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ปัจจุบันเพชรบุรีเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญระหว่างภาคกลางและภาคใต้ และยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญต่างๆ ด้วยจากสภาพการทำเกษตรถูกเอารัดเอาเปรียบในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ทำให้เกษตรกรเป็นหนี้เป็นสิน จึงได้นำวิธีการสหกรณ์เข้ามาใช้ เพื่อเริ่มต้นการแก้ปัญหาจนพัฒนามาเป็นลำดับ ในเริ่มแรกได้จัดตั้งกลุ่มเครดิตยูเนี่ยนเพื่อออมทรัพย์ เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีสมาชิกแรกเริ่มจำนวน ห้าสิบห้า คน มีทุนดำเนินการ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ทำการจัดสร้างที่ทำการของกลุ่ม ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้จดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทออมทรัพย์ จากนั้นสหกรณ์ได้จดทะเบียนเป็นสหกรณ์ประเภทเครดิตยูเนี่ยน เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สหกรณ์ได้อำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกครบวงจร ตั้งแต่ด้านการส่งเสริมการผลิต จัดหาปัจจัยการผลิต เงินทุน การตลาด ให้ความรู้ สวัสดิการตามอุดมการณ์สหกรณ์ บริหารงานโดยคณะกรรมการดำเนินการ ซึ่งเป็นตัวแทนจากการเลือกตั้ง จากการบริหารงานของคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ให้บริการสมาชิกได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพ ทำให้กิจการของสหกรณ์ได้เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว ปัจจุบันสหกรณ์ให้บริการธุรกิจ ได้แก่การให้บริการเงินรับฝาก และให้บริการสินเชื่อ
สมาชิกอยู่ที่นี่ประมาณ สิบ ปีได้ค่ะ ก็สิ่งที่ได้จาก สหกรณ์ยูเนียนนะคะ ก็มีทั้งสวัสดิการต่างๆ เช่น สวัสดิการการคลอดบุตร หรือว่า บวชลูกชาย หรือว่าแต่งงานแต่งนะคะ เราก็ได้ แล้วก็ค่ารักษาพยาบาลนะคะ อย่างน้อยปีหนึ่งก็ยังช่วยเราได้ เราก็กู้ อยู่ในวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท ในโครงการต่างๆ ทั้งโครงการเลี้ยงสัตว์ ผ่อนรถ เราก็สามารถมากู้ที่นี่ได้ เราก็ยังมีพวกชาวเกษตรนะคะ ซึ่งมาเอาปุ๋ยเอายาสำหรับที่นี่ได้เป็นการผ่อน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสดไปซื้อตามร้านยา
ได้คำแนะนำจากเพื่อนบ้านที่ได้เข้าสมาชิกเริ่มเริ่มต้นก่อน จากนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเป็นระบบการเงินที่ มาตรฐานดอกเบี้ยก็ถูก เราจึงได้ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ยูเนียน หลังจากนั้น สหกรณ์ยูเนียน ช่วยเราได้หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การลงทุนทำไร่ทำสวน การเงินเมื่อเราฉุกเฉิน เรามีทางเลือกมากกว่าที่เราจะกู้เงินนอกระบบ เราสามารถมากู้เงินในร้อยละที่ถูกกว่าเงินนอกระบบ และการทำสวนการเกษตร สหกรณ์ยูเนียนหนองกระทุ่มก็มีสินเชื่อในการปล่อยกู้เงินสำหรับทำการเกษตร และยังมีสวัสดิการอีกมากมาย เพราะฉะนั้น ยูเนียนช่วยให้การดำรงชีวิต อยู่ดีกินดีขึ้น เราสามารถมีเงินทุนมาสร้างเนื้อสร้างตัวได้
สหกรณ์มีโครงการประชุมกลุ่มสมาชิกเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมความรู้ รับทราบปัญหาข้อเสนอแนะ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้บริการในด้านต่างๆ เพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงบริการให้สามารถตอบสนองความต้องการ และสร้างความพึงพอใจให้แก่สมาชิกให้มากที่สุด จากการใช้บริการในทุกๆด้าน
ก็ในเรื่องของนโยบายครับนโยบายในเรื่องการทำงานครับหนึ่งผมเน้นในเรื่องของการบริการนะครับบริการสมาชิกผมเน้นคือว่า สมาชิกทุกคนคือเจ้าของนะครับทำให้เขาอยู่ดีกินดี เรื่องของสวัสดิการนะครับเรื่องของสวัสดิการทั้งหมดของหนองกระทุ่มก็มีด้วยกัน สิบตัว ตอนนี้เพิ่มเป็นตัวที่สิบเอ็ดนะครับเรื่องของสวัสดิการ เราก็อยากให้สมาชิกนะครับอยู่